ยิ้มแก้มปริเลยแหละค่ะสงกรานต์ควงคุณพ่อ ปู่ไพวงษ์ให้กำลังใจว่าที่ลูกสะใภ้คนใหม่ติดขอบเวทีค่ะ ต้องบอกเลยว่าผ่านเรื่องดราม่ามาหนักหนาจริงๆสำหรับคู่รักสุดสตรองอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์กับดาราสาวอย่างแมทภีรนีย์คงไทยก่อนหน้านี้ก็โดนถล่มทั้งสองฝ่ายหลังเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันนั่นหมายความว่าการที่เป็นดราม่าตอนนั้นก็เกิดจากการที่ให้เหตุและผลที่ต่างกันทางด้านสาวแมทภีรนีย์เป็นมือที่3เป็นสาเหตุทำให้หนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ต้องเลิกลากับอดีตแฟนสาวอย่างสาวแอปทักษะออนทำให้ทั้งคู่นั้นถูกจับตามองอย่างมากล่ะค่ะแต่อย่างไรทั้งคู่ก็จับมือกันก้าวผ่านดราม่าต่างๆนานามาได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขอีกทั้งทางด้านสาวแมทเองยังได้มีการฟ้องเรียกค่าเสียหาย1 ล้านบาทจากคนที่เข้ามาด่าเธอว่าเป็นเมียน้อยและด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายอีกด้วยค่ะล่าสุดนี้เธอออกงานอีเวนต์ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเมื่อทางฝ่ายแฟนหนุ่มอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์และคุณพ่ออย่างคุณพ่อไพวงษ์เตชะณรงค์ได้มีการออกงานอีเวนต์ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยล่ะค่ะถึงแม้ว่าหนุ่มสงกรานต์ไม่ได้มีการสัมภาษณ์คู่กับสาวแมทแต่ก็มีภาพคู่แนบชิดออกมาให้แฟนได้เห็นเรียกได้ว่าหวานกันจริงๆล่ะค่ะ